ยจะบอกเลยนะว่าใครไม่อยู่ฟังจนจบ โคตรพลาดเลยครูเนยได้มีโอกาสไปเจอกับคุณเคแมนเนาะคุณเคแมนเนี่ยเป็นเจ้าของเพจนะคะ ชื่อว่าเคแมนศิรภพแจ้งชูช่วยนะ แล้วครูเนยอ่ะก็ได้ไปขอสูตรเขามา เออนะคะ ใครอยากได้บ้างนะคะ สูตรของคนร้อยล้านคัมภีร์ร้อยล้าน ห้า วิธีเลียนแบบคนร้อยล้านที่ทำตามง่ายที่สุด ถ้าคุณอยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ อาจจะเป็นเรื่องของตัวเงินก็ได้ เรื่องของการงานเรื่องของความสัมพันธ์ ครูเนยคิดว่า ห้า ข้อนี้คุณเอาไปใช้ได้กับทุกเป้าหมาย เป้าหมายคุณจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ แต่ ห้า ข้อนี้เอาไปปรับใช้แล้วเป้าหมายคุณมันจะเป็นจริงอย่างแน่นอน อยู่ที่ว่าใช้เปล่านะ อยู่ที่ว่าลงมือทำเปล่านะ โอเคป่ะ ข้อที่หนึ่งไม่ปล่อยให้โชคชะตานำพาชีวิต แต่ฉันจะนำพาโชคชะตาไป คือเมื่อกี้ใช่ปะคุณพ่อคุณแม่แยกทาง แล้วก็ตัวเองก็มีคดีติดยาเสพติด แล้วก็ยกพวกตีกันใช่ปะตอนที่อยู่ในในเรือนจำอะค่ะ เขาก็นั่งแบบคิดตกผลึกได้ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณแม่มาเยี่ยมเขาตลอด คุณแม่มาให้กำลังใจเขาตลอด เขาก็เลยคิดได้ตอนที่คุณแม่มาเยี่ยมคุณแม่มาเยี่ยมที่เรือนจำให้กำลังใจลูกชาย เขาก็เลยตัดสินใจว่าเขาอ่ะจะเลิกจะบอกลาโชคชะตาเก่าๆที่มันเคยนำพาชีวิตเขามา ถ้าคุณตอนนี้เจออุปสรรคอะไรก็แล้วแต่เคยทำอะไรผิดพลาด เคยเหลวแหลกมา เคยไม่ดีมา เคยล้มเหลว เคยทำอะไรไม่ดีมาสิ่งหนึ่งที่ครูเนยได้เรียนรู้จากอาจารย์และครูเนยก็ทำอยู่เป็นประจำ คือการให้อภัยตัวเอง ขอบคุณตัวเอง เขาอยู่กับเรามากี่สิบปีแล้ว คุณเคยขอบคุณตัวคุณเองบ้างหรือไม่ เคยไหม เคยไหม เคยขอบคุณตัวเองบ้างหรือไม่ ใครเคย ใครเคยหรือใครไม่เคยวันนี้ไม่เป็นไร พิมพ์มาเลยว่าฉันขอบคุณตัวฉันเอง พิมพ์มาทุกคน ประโยคที่คุณพูดกับตัวเองว่าฉันมันซวยชีวิตฉันมันแย่ ฉันมันไม่ดี ฉันไม่เก่ง ฉันแบบต้นทุนน้อย ประโยคที่คุณบอกกับตัวเอง มันเป็นประโยคที่ lead your destiny ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้อยากเป็นคนที่กุมโชคชะตาตัวเอง บางเรื่อง คุณเขาเรียกว่าคุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์เหตุการณ์ภายนอกได้ หรือเรื่องราวที่คุณแบบอาจจะเจอได้ แต่คุณ กำหนดโลกภายใน แล้วก็เปลี่ยนแปลงได้จากวิธีคิดที่มันอยู่ข้างในตัวคุณเอง ข้อที่สอง เปลี่ยนสิ่งที่คุณเสพวันวันหนึ่งอ่ะ คุณลอง list นะคะ ใครอยู่ในคลาส เท็น เอ็กซ์ ครูเนยจะให้ทุกคนทำสิ่งนี้ ลอง list ห้า เพจ ห้า เพจที่คุณติดตาม ห้า เพจที่คุณอ่าน คุณไปอ่านช่องไหน คุณดูช่องไหนมากสุด สิ่งที่คุณเสพอ่ะ คุณลอง list มาก่อน เสพมากสุดแล้วในแต่ละวัน มันมีอะไรบ้าง เสร็จแล้วลองดูดิ อะไรที่มันเป็นลบบ้าง เช่น เสพข่าวดราม่า เสพข่าวดารา เสพ ไอ จี ของคุณคนนี้ ถ้าเมื่อไรก็ตาม list สิ่งที่คุณเสพ มันพาคุณเข้าใกล้เป้าหมายที่คุณเนยบอกเมื่อวานอะ เนี่ย เป้าหมาย เข้าใจเปล่า goal ไอ้พวกเนี้ย ไอ้ list พวกเนี้ย มันสอดคล้องเปล่า ถ้ามันเป็นบวก ถ้ามันสอดคล้อง ถือว่าโอเค แต่ถ้ามันยังมีบางข้อที่มันเป็นลบ เช่นคุณมันชอบเสพข่าวดราม่ามากเลย ไม่รู้เป็นอะไร ชอบเสพมากเลย ใครฆ่ากันตายอะไรอย่างเงี้ย คุณดูทำไมหรอ อันนี้นะ เวิร์กช็อปนี้อยู่ในคลาส เท็น เอ็กซ์ ที่น้องหมิวก็มาเรียนเนาะ อ่ะ เขียน ห้า ข้อ นี่มันคือการทบทวนตัวเองเลย ว่าวันวันหนึ่งอ่ะ คุณเสพอะไรบ้าง แล้วอะไรที่มันไม่พาคุณเข้าใกล้เป้าหมายของคุณ คุณก็แค่เลิกเสพสิ่งนั้นค่ะ ตอนที่อาจารย์เคแมนเขาอยากจะพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง ตอนนั้นเขาก็ไปเจอหนังที่ชื่อว่าวัยรุ่นพันล้านที่เป็น เอ่อ ที่เป็นประวัติของเถ้าแก่น้อยอ่ะ แล้วเขาก็เกิดแรงบันดาลใจ เขาก็เกิด inspiration เขาก็ตัดสินใจและบอกกับตัวเองว่า วันหนึ่ง มันจะต้องมีคนเอาประวัติของเขามาทำเป็นหนังแบบนี้ประมาณเนี้ย เขาตัดสินใจว่าเขาจะเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ นี่คือเป้าหมายของฉัน เข้าใจป่ะ เนี่ย เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยไปหามา อันนี้ครูเนยไม่ได้สอน ใครอยากเรียนเดี๋ยวค่อยไปเรียน โอเคเปล่า ใครยังไม่มีเป้าหมาย ยังไม่รู้ว่าแม่งแบบอยากได้อะไร ยังไม่มีทิศทางเลย ยังมึนอยู่ อันนี้ไปเรียนวิชาตั้งเป้าหมาย ครูเนยมีสอนไว้แบบลึกซึ้ง เข้าใจเปล่า เท็น เอ็กซ์ เป็นคลาสเกี่ยวกับเรื่องของคนที่อยากมี passive income แต่ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไร ไม่รู้ว่าจะเอาความรู้ที่ตัวเองมีไปทำอะไร ครูเนยให้คุณหาเงินจากต้นทุนที่คุณมี ไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะ ไม่ต้องมีเงินทุน เอาต้นทุนที่ตัวเองมี สอนวิชาหาเงินให้มีรายได้เพิ่มขึ้น นี่คือคลาส เท็น เอ็กซ์ ส่วนคลาสที่เป็นเป้าหมายนี่มันคือคลาสเป็นแบบเป็น ground พื้นฐานในเรื่องของเอ่อคุณจะประสบความสำเร็จอะ ไอ้พวกเนี้ยมันคือ ground ไอ้พวกเนี้ยเนี่ยมันคือการตั้งเป้าหมาย การฝึกนิสัย habit ต่างๆ การตัดสินใจ เข้าใจป่ะ เนี่ยมีทั้งหมด สี่ วิชาการตัดสินใจ แล้วก็การทำตนให้คนรัก การทำตนให้คนรักนะคะทำยังไงให้ลูกค้าคนรักคุณทำยังไงคนเห็นเขาอยากช่วยงานคุณ ไม่ใช่เห็นหน้าคุณแล้วเขาก็ไม่อยากคุยกับคุณแล้ว เข้าใจเปล่าเออ แล้วเนี่ยมันถึงไปถึงเป็นอะไร พวกเอ่อจัดหาเงินยังไงอะไรยังไงไปถึงเป้าหมายที่คุณอยากได้ เพราะฉะนั้น เป้าหมายเอาให้มันชัดเจนก่อนว่าอยากได้อะไร แล้วต้องเป็นเป้าหมายที่เราเป็นคนกำหนด อย่างต่อมาให้คุณลอง list ไอสิ่งที่คุณเสพ บทความล่าสุดที่คุณอ่าน ไอเรื่องที่คุณพูดบ่อยๆ ที่คุณแบบชอบคุยกับเพื่อนนะ topics อะไรที่คุณคุยกับเพื่อน ลอง list มาดูแล้วคุณจะเห็นตัวคุณเอง